หรือครับ วันนี้เป็น เป็นเด็กไม่ดีนิดหนึ่ง <laughs> วันนี้นะวันวันวันนี้ขอพักนะคะวันนี้วันนี้ขอพักงานนะคะ สวัสดีพี่สุภานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่สุภายินดีต้อนรับ มาดูต้นไม้สวยๆนะคะ ต้นไม้นี้ ในราคาสามสิบนะคะทุกคน มีใครจะให้ราคาเพิ่มไหมคะ <laughs> มีใครให้ราคาเพิ่มไหมคะ <laughs> ต้นไม้นี้หายากนะคะทุกคน ถ้าถ้าเอาไปปลูกในบ้านแล้วจะในบ้านจะมีความอ่าร่มรื่นนะคะ คนอยู่ก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ต้นไม้นี้ <laughs> ต้นไม้นี้เขาเรียกว่าต้นพาล์มนะคะทุกคน พาล์มก้านทองนะคะ พาล์มก้านทอง สีของมันนะ สีแล้วก็ลักษณะของมันนะคะ มีสีเหลืองนะคะลำต้นนะคะ อยู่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 เงาของเขานะคะ ทุกคนอยู่เงาของเขาก็จะมีแบบเยอะมากเนาะประมาณนะคะ ประมาณยี่สิบกว่าลูกนะคะ ลูกของเขานะคะ ของของพาล์มของพาล์มต้นทองนะคะ ทุกคนขาทอง <laughs> พี่สุภาจะให้ราคาเท่าไหร่คะ พี่พี่สุภาจะให้ราคาเกินกว่าสามสิบไหมคะ <laughs> พี่พี่ธีรพงษ์ให้เท่าไหร่คะพี่ธีรพงษ์ปลูกแล้วนะคะ ปลูกแล้วสำหรับดินปลูกไม่ได้นับค่านะคะ <laughs> เท่าไหร่นะยี่สิบบาท <laughs> ยี่ยี่สิบบาทสักร้อยครั้งได้ไหมคะ <laughs> อาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะ <laughs> เอ้ยผมให้สามสิบเก้าแปด <laughs> พี่สุภาจะให้สามสิบเก้าเก้าไหมคะ <laughs> ให้สามสิบเก้าเก้านะ ให้ไหมคะพี่สุภาสามสิบเก้าเก้านะคะ แค่แค่หนึ่งเซนเท่านั้นนะแค่หนึ่งเซนก็จะตกเป็นของพี่สุภาทันที <laughs> ให้ไหมคะพี่สุภา <laughs> สามสิบเก้าเก้านะคะพี่สุภาเลขสวยนะคะ เลขสวยนะคะ ถ้าเอาไปปลูกที่บ้านนี่คือแบบโอ้โห จะนำโชคมาให้นะคะ จะนำโชคให้ชาวบ้าน <laughs> ยังไงยี่สิบห้าบาท <laughs> โอ้ยพี่ธีรพงศ์พี่ธีพี่ธีรพงศ์กับพี่สุภานี่ไปซื้อต้นไม้ที่ไหนเดี๋ยวโอ้ยมันสิได้ขายบ่เลย <laughs> เพื่อที่ได้เพื่อเจ้าของห้างสิได้ขายที่สงสัยปิดนานก่อนเลย <laughs> ผู้หนึ่งให้ยี่สิบบาทผู้หนึ่งให้ยี่สิบห้าบาท โอ้ยเนาะสรุปนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้นะตกเป็นของพี่สวนป่านะสวนป่าสัทพรนะคะ <laughs> พี่เขาชอบสวนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ สี่จี นะคะ สาว สาวเมืองจมยังครับนะคะไม่ได้จมค่ะกำลังประมูลต้นไม้อยู่นะคะ ประมูลต้นไม้ต้นนี้นะคะ ในราคาสามสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดเหรียญนะคะ พี่ จีจีจะให้ราคาเท่าไหร่คะพี่จีจีจะให้ราคาต้นไม้นี้เท่าไหร่คะ <laughs> สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเหรียญนะคะ <laughs> เอาไหม สวัสดีครับพี่จีจีนะคะ จากพี่สวนป่านะคะคุณจีจีสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ พี่พี่สี่จีจะไม่ให้ราคาเลย ให้ให้ยี่สิบล้าน <laughs> ขอโทษนะคะ พี่สวนป่า <laughs> พี่สี่จีให้ยี่สิบล้านไปแล้ว <laughs> ได้ยี่สิบล้านเลยเย้ ปิดการประมูลนะคะสำหรับการขายต้นไม้วันนี้นะคะ ทุกคนปิดการประมูลนะคะ ได้ยี่สิบล้านแล้วนะคะ <laughs> ได้ยี่สิบล้านในการประมูลแล้วเย้ <laughs> โอ้ยในที่สุด <laughs> ในที่สุดนะคะ ก็มีคนมาเห็นค่านะ <laughs> มาเห็นค่าของของคนปลูกดอกไม้นะคะวัน